Two Peas in their Pot ของเราในวันนี้จะชวนทุกคนมาเข้าครัว ประกอบร่าง 3 เมนูที่มีคาร์โบไฮเดรตที่ดีต่อสุขภาพสำหรับมื้อเช้ากลางวันเย็น ให้ทุกคนได้จอยและอร่อย 3 มื้อต่อวันไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ป่วยหนึ่งในนักกำหนดอาหาร Two Peas in their Pot นะคะ อย่างที่เราเคยคุยกันในคลิปก่อนว่า จริงๆ แล้วคาร์โบไฮเดรตไม่ได้เป็นผู้ร้าย ไม่ได้ทำให้เราอ้วน หรือเป็นเบาหวาน ไม่ได้ทำให้เหงาปากอยากอาหาร หรือทำให้น้ำตาลในเลือดขึ้นสูง จริงๆ แล้วเราอยากให้ทุกคนมองอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตให้เป็นสเปกตรัมนะคะ คาร์โบไฮเดรตที่ดี เช่น แป้งหรือข้าวไม่ขัดขาว ธัญพืชเต็มเมล็ด พืชหัวต่างๆ พวกนี้ถือว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ดีที่อยู่ในสเปกตรัมหรือเฉดสีที่เราอยากให้ทุกคนกินเยอะๆ กินบ่อยๆ และกินได้ทุกวันถ้าเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าพวกนี้นอกจากเขาจะให้พลังงานแล้ว ยังมีวิตามินที่ดี มีเส้นใยอาหารที่ช่วยในการขับถ่าย ลดคอเลสเตอรอล และช่วยเติมเชื้อเพลิงที่ดีให้กับจุลินทรีย์ในร่างกายด้วยค่ะ สำหรับ 3 เมนูในวันนี้นะคะ จะมีทั้งเมนูมื้อเช้า มื้อกลางวัน และมื้อเย็น ที่เราเติมคาร์โบไฮเดรตที่ดีเข้ามาให้ทุกคนได้เลือกอิ่มอร่อยกันทั้งวันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดเยอะค่ะ มาเข้าครัวทำ3เมนูอร่อยจากคาร์โบไฮเดรตที่ดี ที่รับรองว่าอร่อย ไม่น่าเบื่อ ที่สำคัญสามารถพลิกแพลงได้ง่ายตามวัตถุดิบที่มีและว้าวทุกคนที่ได้ลองชิมแน่นอนค่ะ
เริ่มต้นด้วยเมนูแรก วาฟเฟิลมันหวาน เมนูอาหารเช้าที่บอกได้เลยว่ากลิ่นหอมยั่วน้ำย่อยเลเวลที่อยากทำให้หลายคนอยากลุกออกจากเตียงมาทำกันเลยค่ะ เราปรับสูตรวาฟเฟิลแบบธรรมดาให้ดีต่อสุขภาพมากขึ้น โดยการเติมมันหวาน3สีที่ให้สารพฤกษเคมีจากสีสวยๆ แถมยังได้วิตามิน A สารต้านอนุมูลอิสระและเส้นใยอาหารเพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ เริ่มจากวอร์มเครื่องวาฟเฟิลของเราไว้ หรือถ้าใครไม่มีเครื่องวาฟเฟิลนะคะ แนะนำว่าทำเป็นแพนเค้กได้เลยค่ะ ปอกเปลือกและขูดมันหวาน3สีของเราเป็นเส้นด้วยที่ขูดชีส แต่ระวังอย่าขูดโดนเนื้อ ไม่งั้นอาจจะได้ธาตุเหล็กเป็นของแถมนะคะ ขั้นตอนนี้น่าจะเป็นขั้นตอนที่ใช้เวลาเยอะที่สุดของเมนูนี้แล้วค่ะ หรือถ้าบ้านใครมีเครื่องปั่นที่มีโหมดขูดอาหาร ก็จะยิ่งง่าย ยิ่งประหยัดเวลาไม่ต้องมานั่งขูดเองเลยค่ะ แค่กดปุ่มก็เสร็จ บีบน้ำออกจากมันหวานให้แห้งที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ หรือใช้ผ้าซับน้ำออกค่ะ พอแห้งดีแล้ว ใส่ชามผสม ตอกไข่ใส่ ตามด้วยแป้งเล็กน้อย ต้นหอม ปรุงเกลือพริกไทย หรือเครื่องเทศตามชอบ วันนี้เราจะลองใส่ผงกระเทียมกับปาปริก้าลงไป เพิ่มพาร์เมซานชีสอีกนิดให้หอมๆนัวๆเป็นเวอร์ชั่นของคาวกันค่ะ
ส่วนใครที่อยากทำเวอร์ชันหวาน สามารถเติมน้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลมะพร้าวไปได้1/4ถ้วย เติมเกลือเล็กน้อย วานิลาอีกหน่อย แต่ไม่ต้องเติมต้นหอมนะคะ
คนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ทาน้ำมันที่เครื่องวาฟเฟิล กันติดค่ะ ตักส่วนผสมแป้งของเราใส่เครื่องวาฟเฟิล ไม่ต้องตักให้เต็มที่ซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเราทับลงไปมันอาจจะทะลักออกข้างๆได้ค่ะ เสร็จแล้วจับเวลา 5 นาที เปิดฝาเช็คดูความกรอบ กลับด้าน จับเวลาอีก 3 นาที หรือจนกรอบตามใจชอบได้เลยค่ะ ใครชอบกรอบเกลียวเขียวโปเต้ก็นานๆไปเลยค่ะ แค่นี้เป็นอันเสร็จค่ะ เราอาจจะทำเผื่อไว้แล้วเอาเข้าตู้เย็นแช่ได้ 3 วัน พออยากทานก็เอาเข้าเตาอบเตาติ้งได้เลยค่ะ สะดวกรวดเร็ว ทันใจแน่นอนค่ะ จัดใส่จาน top ด้วยอะโวคาโด slice ไข่ดาว มะเขือเทศ และผักสลัดเพื่อความสมดุลทางสารอาหาร หรือถ้าใครอยากเป็นแนวลักซูก็เป็นแนวแซลมอนรมควันกับครีมเปรี้ยว top ไข่ปลาแซลมอนเน้นๆ โรยต้นหอม แล้วก็มีหอมดองอีกนิดนึงก็อร่อยไม่แพ้กันนะคะ ได้เป็นอาหารเช้าที่มากไปด้วยสีสัน ครบหมู่สมดุลสารอาหาร แถมยังเก๋ไม่ซ้ำใครอีกด้วยค่ะ เมนูต่อไปเราจะชวนมาทำข้าวอบปลาแซลมอน เป็นเมนูอาหารกลางวันที่จบครบในหม้อเดียวไม่ต้องล้างเยอะให้เหนื่อยเปลืองแรงกันเลยค่ะ เมนูนี้เราเพิ่มคาร์บที่ดีจากคีนัวและถั่วและญี่ปุ่น ได้โปรตีนเต็มๆจากปลาแซลมอน หรือใครชอบปลาเนื้อขาวอะไรก็แทนที่ปลาแซลมอนในสูตรนี้ได้เลยตามสบายค่ะ เริ่มจากล้างคีนัวผ่านน้ำจนน้ำใสลดความขมจากสารที่ชื่อว่าซาโปนินค่ะ จากนั้นซาวข้าวญี่ปุ่นในน้ำสะอาดประมาณ 3-4 น้ำจนน้ำเริ่มใส เพื่อเป็นการล้างแป้งส่วนเกินออก ข้าวเราจะเรียงเป็นเม็ดสวยมากขึ้น แช่น้ำไว้ก่อนอย่างต่ำ 15 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงค่ะ ระหว่างแช่ข้าวเราจัดการสาหร่ายฮิจิกิแห้ง ล้างแล้วก็แช่น้ำไว้เหมือนกันค่ะ สาหร่ายฮิจิกิจะช่วยเพิ่มรสอูมามิให้กับข้าวอบของเรา และเราจะมาเริ่มหั่นผักกันค่ะ เริ่มจากแครอทหั่นเป็นเส้น ตามด้วยเห็ดหอมบางและเห็ดอะไรก็ได้ตามชอบ ต้นหอมญี่ปุ่นหั่นแฉลบ ฟองเต้าหู้ทอด หั่นเป็นเส้น และสุดท้ายคือถั่วแระญี่ปุ่นค่ะ เราใช้แบบแกะเม็ดมาแล้วเราจะได้ไม่ต้องมาทำอีกค่ะ หรือว่าเป็นการเพิ่มโปรตีนและเส้นใยอาหารด้วย เป็นคาร์บที่ดีเช่นกันนะคะ ตัดภาพมาที่ปลาแซลมอนค่ะ เราจะโรยเกลือพริกไทยปรุงรสแล้วก็พักเอาไว้ก่อนค่ะ และเราก็พร้อมประกอบร่างกันค่ะ ตั้งหม้อบนไฟกลาง นำปลาแซลมอนลงจี่ในหม้อจนพอเปลี่ยนสีเอาขึ้นพักไว้ ขั้นตอนนี้เราจะไม่ใส่น้ำมันนะคะ เพราะว่าในปลาแซลมอนเขาจะมีน้ำมันของเขาอยู่แล้วค่ะ จากนั้นใส่ผักที่หั่นไว้ลงไปในหม้อ ผัดจนหอม ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทย เสร็จแล้วตามด้วยข้าวคีนัว จากนั้นปรุงรสด้วยสาเก มิริน และโชยุ สามเกลอคู่ครัวของคนญี่ปุ่นที่ใช้ในทุกเมนูบ้านค่ะ และน้ำซุปดาชิ หรือถ้าใครมีน้ำซุปอะไรก็ใส่ไปได้เลยค่ะ รอจนเริ่มเดือด แล้วเราจะคนตรงก้นหม้อกันไม่ให้ข้าวติดก้นหม้อนะคะ พอเริ่มเดือดปิดฝา ลดไฟจับเวลา 12 นาทีค่ะ พอครบ 12 นาทีเราก็เปิดฝาใส่ถั่วและญี่ปุ่น ตามด้วยปลาแซลมอนวางลงไปด้านบน ปิดฝาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วจับเวลาต่ออีก 5 นาทีให้แซลมอนของเราสุกกำลังดีค่ะ พอครบเวลา 5 นาทีแล้ว ปิดไฟนะคะ ขั้นตอนนี้แนะนำว่าอยากจะให้ทิ้งไว้ในหม้อสักประมาณ 10 นาทีให้ข้าวเขาระอุเต็มที่และจะได้สุกทั่วถึงค่ะ จัดใส่จาน top ด้วยต้นหอมซอย งาขาวอีกนิดนึงเพิ่มแคลเซียม สาหร่ายฝอย และมะนาวอีก1ซีกเผื่อบีบเพิ่มรสชาตินะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ สามารถทำได้ในหม้อหุงข้าว โดยแค่ใส่ทุกอย่างเข้าไป แล้วก็กดปุ่ม Quick Cook แค่นี้ก็เสร็จเลยค่ะ
แค่นี้เราก็จะได้มื้ออาหารที่สมดุลแล้วก็อร่อยรอเราแล้วแหละค่ะ ได้เป็นเมนูข้าวอบที่มีครบ balance ทุกสารอาหาร สีสวย น่ากิน แถมยังมีคาร์โบไฮเดรตที่ดีจากทั้งคีนัวและถั่วแระญี่ปุ่นด้วยนะคะ ปิดท้ายด้วยเมนูสุดท้ายของเราในวันนี้ เมนูต้มจิ๋ว เมนูซุปสไตล์โบราณที่เราชอบมาก เพราะครบรสสดคล่องคอ เหมาะกับเป็นมื้อเย็นแบบ light ๆที่สุดค่ะ สำหรับคาร์บที่ดีในมื้อนี้เราเพิ่มข้าวบาเล่ลงไปในซุปต้มจิ๋วของเรา เคี้ยวหนึบๆเพลินๆ อาจจะไม่ได้ตรงปก original สูตรสมัยร.5 แต่รับรองประโยชน์ที่ได้จากคาร์บเต็มๆจากมื้อนี้ค่ะ เริ่มจากล้างข้าวบาเล่ผ่านตะแกรงจนน้ำเริ่มใสนะคะ ระหว่างนั้นปอกเปลือกหอมแดงและหั่นครึ่ง หั่นเต๋าหอมใหญ่ หั่นเต๋ามะเขือเทศ หั่นเต๋ามันฝรั่งของเรา บุบกระเทียมและรากผักชี หั่นเต๋าอกไก่ จากนั้นหมักซีอิ๊วเกลือพริกไทยให้เขามีรสชาติค่ะ เริ่มประกอบร่างกันนะคะ ใส่น้ำมันรำข้าวในหม้อนำไก่ลงผัดจนสุกสีน้ำตาล สวย ความที่เขามีสีน้ำตาลเขาจะเพิ่มความอูมามิให้กับน้ำซุปของเราค่ะ ซุปดั้งเดิมนะคะ จริงๆจะเป็นเนื้อวัวติดเอ็น ถ้าใครใส่เนื้อก็แนะนำให้เป็นเนื้อวัว เพราะรสเขาจะอูมามิและกลมกล่อมกว่า แต่เนื้อไก่ก็อร่อยไม่แพ้กันค่ะ จากนั้นตามด้วยกระเทียมและรากผักชีลงไป เติมน้ำซุป พอเริ่มเดือด เราก็ใส่ผักทุกอย่างลงไปค่ะ มะเขือเทศ มันฝรั่ง ใส่ข้าวบาเล่ตามลงไป คนให้เข้ากันค่ะ ลดไฟ ปิดฝา จับเวลา 20 นาทีนะคะ จนผักทุกอย่างสุกดีค่ะ พอผักทุกอย่างสุกดีนะคะ เราปิดไฟ เสร็จแล้วเราก็ใส่ใบโหระพาและใบกะเพราเพิ่มความหอมค่ะ ตามด้วยพริกตำเพิ่มความแซ่บ ปรุงรสเค็มด้วยน้ำปลา และเกลือเล็กน้อย บีบมะนาว โรยหอมเจียว แค่นี้เป็นอันเสร็จค่ะ แต่ถ้าใครอยากทำเก็บไว้เยอะๆนะคะ แนะนำว่าให้แยกต้มน้ำซุปไว้ก่อน แล้วค่อยมาเติมบาเล่ที่สุกแล้วทีหลังได้ค่ะ จะได้ไม่อืดค่ะ เราอาจจะไม่ต้องต้มบาเล่เองก็ได้นะคะ ไปตักสลัดบาร์เลยก็ได้ค่ะ ได้มื้อเย็นแบบเบาท้อง แต่ก็ยังได้คาร์บที่ดี ได้โปรตีน และได้ผักครบทุกสิ่งอย่าง
เป็นแม่ครัวหัวป่าเวอร์ชัน 2025 ที่รักสุขภาพและยัง joy กับอาหารอร่อยด้วยค่ะ เรียบร้อยค่ะสำหรับ 3 เมนูของเรามื้อเช้ากลางวันเย็นที่เราอยากชวนทุกคนมาเติมคาร์บที่ดีให้กับมื้ออาหาร เพื่อที่จะทำให้มื้ออาหารของเรามีความสมดุลสารอาหารมากขึ้น สามารถทำไว้เยอะๆแล้วก็แบ่งทานได้นะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมายทางสุขภาพยังไง เราอยากจะให้ทุกคนทำโภชนาการให้เป็นเรื่องง่าย และสอดคล้องกับชีวิตประจำวันค่ะ ที่สำคัญต้องดีต่อกายและจอยต่อใจด้วยค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้ลองทำ3สูตรของเราในวันนี้นะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา 2Psintheirpot ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เย้ เปิดขวด
เปิดขวด เปิดขวดอยู่ในนั้นด้วยใช่ไหม